ลุงทำไมไม่ให้พวกนี้เล่นเล่นเชียร์เชียร์ลีดเดอร์
ท่าอะไร
โอ้ย
อู้ไอ้พวกเขาเต้น
ต่อไปก็จะเต้นเชียร์ลีดเดอร์
ได้เลย
เชียร์ลีดเดอร์เทปต่อไป
สู้ ซ่าเซเซ
เดี๋ยวเราจะเป็นคนพูด
ซูซูซาซาบะรึงกาบะรึงกีซูซู
ไม่มีกองมาตีกอง
เซบะรึงกี
บาร์บี้พร้อม
ตีกอง
พร้อม
สามสี่
บะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกเอง หนึ่งเอาใหม่บะหมี่บะหมี่
อ่ะอันนี้อะไรสู้ซ่า
ลุง ซู ซา แต่ เซ ซู
สู้ซ่าซ่าบาดังกาบาดังเก
ซา ซาบารากาบาราเกซูซูซีซีบาราเกบารา
สู้สู้ซีซี
สีแดงซู
ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่ากองเชียร์พร้อมไหม สามสี่กองเชียร์นั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
ไป
แสงเสียงนั่นคือสดใส
ก็เป็นจิตใจที่สดใสเสรี
ใจที่สดใสเสรีเสียงปรบมือคือกำลังใจ
ทาง ให้ต่อสู้ไป
ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศจากสี จากช่วยนะ
สู้ซ่ามั่งเดี๋ยวไม่เอา
อันนี้ดีกว่า
เขาเขาไปยืนตีข้างในเดี๋ยวไปยืนตีข้างใน
เล่นและชัดพอไหม
พอ
สามสี่เล่นและชัดเล่นและชัดเขาหาว่าหนูกระเดะเขาหาว่าหนูกระเดะหนูเลยเล่น
กระเด็กกระเด็ก ยุงเยอะ
โยงยะเราให้ตีเราให้ตี
ยุงเยอะทั้งตบทั้งเกาทำร้ายตัวเราเป็นข้ามเป็นคืนมาแรงสาบตะเกียนตะเกียนต่อกันยั่วเยียทำลายข้าวของวันนี้เรามาใช้อาตุนมันแรง
อะไร เฮ้ยสะพาน
ดาวที่ ไม่มีเหลือ ถูกใจ ใจจริงจริง สอง วิน
นี่ทำทำแทบสู้พี่ไม่ได้หรอก
ไม่
เอามาแล้วเว้ยอย่ามา
ถอยไปหน่อยถอยไปหลังๆกล้องมันไม่เข้ากล้องถอยไปหลังๆอ่ะอ่ะ
แล้วก็ท่าต่อ
ตาแดงแดงหัวใจน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าตา
เพลงอะไรวะ
ตาแดงแดง
ข้าวหอมถอยไปข้างหลังหน่อย
ต่อไปต่อไป
ท่าต่อไปนะคะก็จะเป็น
โยคะมาอีกแล้วครับ
โยสปินยาดูนะคะท่าตีกำลังกายของน้องก้านกล้วย
ท่าต่อไปแล้วก็ เราจะพักก่อนนะคะพักสิบวินะคะ
ครับ ได้เลยครับ
สิบ
บายบายครับ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองโอเคครับครบแล้วครับ
ครูต้นหอมใช่ไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
สิบวิครับ
ทำไมหนูเต้นเก่งครับเล่นโยคะเก่งด้วย
พี่ลองหมุนดิ
ทำยากยากไหมครับเต้นยากไหมครับ
ตีลังกาเพราะน้ำขวดนี้ค่ะ
จะตีลังกา
ทำให้ทำให้เต้นเก่ง
พี่ต้องล้างหมุนกัน
แล้วก็อะไรเก่ง
โยคะ
<laughs> เกี่ยวกันอะไร เกี่ยวอะไรกัน <laughs>
น้ำ น้ำอันนี้มันทำให้หนู
แบบนี้หลบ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 
สดชื่น
สดชื่นแล้วมีกำแล้วเหมือนมันมีเหมือนมันเป็นเพื่อนแล้วทำให้เรา
อืม อ๋อ
ลุงผมอยากร้องเพลงอ่ะ
สบายใจหน่อย
ลุงเรามาประกวด
อืม
ว่ามีเพื่อนเป็นน้ำ
ร้องเพลงกันเปล่า
มีเพื่อนเป็นน้ำ
โลกมาคอยให้กำลังใจ
ครับ
กับเรา
ครับ
ลุง